สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมักเด้า Channel จ้ามาวันนี้นะคะ เพื่อนๆเราพาเพื่อนๆนะคะ มาชมบ้านสวน บ้านที่กลางทุ่งนานะคะ สไตล์งบประหยัดเลยนะคะ ในงบที่ราคา 20,000 นิดๆนะคะ เพื่อนๆ ซึ่งราคาตัวนี้นะคะ จะรวมค่าช่างค่าวัสดุอุปกรณ์ รวมทุกอย่างแล้วนะคะ สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ในงบที่ 20,000 นิดๆนะคะ ประมาณ 22,000 บาทนะคะ ซึ่งจะมี 1 ห้องนอนนะคะเพื่อนๆ ซึ่งห้องนะคะขนาดอยู่ที่ 3 เมตรคูณ 3 เมตรนะคะสำหรับคนที่ชอบบ้านธรรมชาติอยู่กลางทุ่งนาทำปลูกไว้ที่เป็นบ้านสวน เอาไว้กลางทุ่งนานะคะ สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ในงบประหยัดนะคะเพื่อนๆซึ่งนะคะจะใช้เสาทั้งหมด 4 ต้นนั่นเองค่ะเนี่ยค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ภายในก็จะยังไม่ได้ฉาบนะคะ เพื่อนๆจะเป็นการก่ออิฐไว้นะคะ จะมีหน้าต่างนะคะ 2 บาน แล้วก็ประตู 1 บานนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านข้างนะคะ ซึ่งขนาดนะคะ ขนาดอยู่ที่ 3 เมตรคูณ 3 เมตรนะคะ เพื่อนๆ ราคาสุดทึ่งมากเลยนะคะสำหรับคนที่งบน้อยนะคะ สามารถเอาไปทำแบบอย่างได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นด้านข้างอีกส่วนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ จะมีหน้าต่างนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้ามาชมด้านในกันค่ะ ประตูนะคะจะเป็นบานไม้นะคะ เพื่อนๆ ขนาดอยู่ที่ 90 นะคะ คูณ 2 เมตรค่ะ ประตูขนาด 90 คูณ 2 เมตรนะคะ เพื่อนๆ กว้าง 90 แล้วก็สูง 2 เมตรนั่นเองค่ะ จะก่ออิฐบล็อกนะคะ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ2เมตร50นะคะ นี่ค่ะ เสาอะค่ะ เสา4ต้นนะคะ ความสูงประมาณ2เมตร50นั่นเองค่ะ ขออนุญาตเปิดประตูสักครู่นะคะ นี่ค่ะ พอเปิดเข้ามานะคะ จะเจอเป็นห้องนอนนะคะ เป็น1ห้องนอนนะคะ เพื่อนๆ ซึ่งจะเทปูนไว้เฉยๆนะคะ จะยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ ลักษณะห้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ ในงบ 22,000 บาทนะคะ รวมค่าวัสดุอุปกรณ์ รวมค่าช่าง รวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยพร้อมอยู่นะคะ ซึ่งในงบ 22,000 บาท ถือว่าถูกสุดคุ้มโดนใจมากๆเลยนะคะ จะใช้อิฐบล็อกนะคะ แล้วก็จะเป็นเสานะคะ เสา4ต้นนะคะ นี่ค่ะ ความสูงของเสาแต่ละต้นนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรกว่าๆนะคะ เกือบ 3 เมตรนะคะ ส่วนโครงหลังคานะคะ จะเป็นโครงหลังคาเหล็กนะคะ ปูด้วย แล้วก็มุงด้วยสันไทยนะคะ อิฐบล็อกจะยังไม่ได้ฉาบนะคะ เพื่อนๆ ถ้าอยู่แบบนี้นะคะ คนที่ไม่ทิฐิไม่อะไรมากมายนะคะ อยู่แบบพอเพียงกลางทุ่งนานะคะ ก็สามารถนะคะอยู่ได้แล้วนะเพื่อนๆ แบบนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะคะ ถ้าเกิดมองจากด้านในสู่ด้านนอกจะเป็นห้องแบบนี้ค่ะ จะมีหน้าต่างนะคะ ด้านซ้ายแล้วก็จะเป็นด้านขวาแบบนี้ค่ะ จะเป็นหน้าต่างบานไม้นะคะ นี่ค่ะพอเปิดหน้าต่างออกห้องก็จะมีแสงสว่างรับลมนะคะ ถือว่าเย็นนะคะ กลางสบาย เย็นสบายสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆคือได้ feel บรรยากาศกลางทุ่งนากลางบ้านสวนมากเลยนะคะ สามารถทำไว้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเงินนะคะ ก็สามารถทำห้องน้ำนะคะ อยู่ที่ด้านข้างได้นะคะ ก็สามารถทำเพิ่มเงินอีกนิดนึงนะคะ ประมาณ 10,000 ก็ถือว่า 30,000 ก็พอจะอยู่ได้นะคะ ถ้าเกิดมีห้องน้ำแล้วก็เป็นห้องนอนแบบนี้นะคะ นี่ราคาอันนี้ก็ที่ราคา 20,000 นะคะเพื่อนๆ 22,000 บาท โดยประมาณนะคะ ซึ่งจะรวมค่าช่างแล้วก็ค่าวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเพื่อนๆเราจะขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวข่าวสารต่างๆนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ